ครับอยู่กับผมอึ่งออนทัวร์ครับผมวันนี้เราเจอรถ หกล้อนายโต้งครับผมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หกล้อนายโต้งครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นรถ หกล้อนายโต้งครับผมวันนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับแสงแดดค่อนจัดจ้านนะครับ นี่ลงเสร็จแล้วจะไปไหนต่อนะครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็ 600ต้นนะครับ
<laughs>
ไปโดนสัมภาษณ์อายเองนี่เวลาถ่ายไม่อายนะ
ลงเสร็จแล้วจะไปไหนต่อนะครับ
ใส่กระดาษ
ใส่กระดาษที่ไหนครับของหลวงอ๋อ
ของหลวง ของหลวง
นี่มาถึงกี่โมงครับเมื่อคืนเนี่ยครับ
ถึงเนี่ยวะตีหนึ่งนะมั้งตีหนึ่งแล้วเมื่อคืนอ่ะถึงตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง โอ้มาถึงตีหนึ่ง
เฮ้ยตีหนึ่งห้าสิบกว่าไหมเหรอที่เราไปลงไปแล้ว
ตีหนึ่งตีหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อรอลง
นี่ก็รออันนี้ก็
คิว
คิวที่เท่าไหร่นะ
10แล้วมั้ง
คิวที่11ใช่ไหม น่าจะประมาณที่11แหละมันมี
จานหนึ่งช้าเลยลงของก็ช้าน่ะ ลีลามัวต่อ
<laughs> ต่อกันนะครับ
แล้วไม่งั้นนี่ได้คิวต้นๆแล้ว ถือว่าก่อนเที่ยงอยู่ดีแหละ
ยังไงก็สบายสบายเลยใช่ไหม ก่อนเที่ยง
ดูยางเลย ดูยาง ยางนี่คือแบบ ดูนะมีรอยไหม
อ๋อนี่เหรอนี่
ใช้ได้อยู่ไหม แต่เข้าโค้งแรงก็พอถ้าเข้าโค้งแรงปุ๊บเส้นนอกรับน้ำหนักเยอะไงเวลาเราขึ้นเขาอะ แล้วก็อย่าให้มันร้อนแต่ ยางมัน ดอกมันสูสีกันอยู่แล้วไม่เป็นไร เป็นมิชลินมือสองซื้อมาเท่าไหร่วะ
ใช่เลย
ซื้อมาสองเส้น 1,400มั้งเส้นละ700อ่ะ
นี่เหรอใส่คู่กันเลยใช่ไหม
อันนี้ใช้ได้เป็น10เที่ยวแล้ว อีกเส้นหนึ่งห้อยอยู่นะเส้นหนึ่ง
อ๋ออยู่อ๋อนี่เหรออ๋อ
ซื้อต่อนะมาเท่าไหร่วะ มันอันนี้ก็โดนแมคโคร นี่โดนแมคโครกระทุ้งอ่ะ
โอ้โห นี่ครับโดนแมคโคร
เลิกวิ่งเก่าเลย ไม่ใช่เอาอันนี้ออกเลยที่จริงมันจะเข้าอยู่ด้านในหน่อยนึงเลย
ใช่ใช่
สัมภาษณ์อะไรไม่มีอะไรสัมภาษณ์ ช่องอะไรเนี่ย
ช่องอึ่งออนทัวร์ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอเค อันนี้ก็ติดไปตรงที่เกิน เล็บก็ยาวไม่ได้ตัดไม่เวลา ไม่ได้แต่งอะไรรถ เดิมๆเพื่อนเขาก็เขาแต่งกันหมดอ่ะ
เดิมๆเลยใช่ไหม เพิ่มเติม remap ใช่ไหม
นี่ดี Remap ด้วย รีไฟแนนซ์ด้วยก็แรงดิ
แรง
ยางฝั่งนี้ก็เป็นกิติไงเนี่ยอันนี้ใช้เป็นกิติ ดีอยู่นะใช้นานแล้วแต่ว่า ดู
ดอกยางยัง
เปลี่ยนตั้งนานนึกเยอะอยู่เลย
ดอกยางยังเยอะอยู่นะเนี่ยดอกยางอ่ะ
ใช้มาประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ยังดีเลยสองข้างนะ
เนี่ย ถ้าเป็นดีโตนี่หมดดอกแล้ว
ใช่ใช่
กระทะเนี่ยมันมา4 ปีแล้วเนี่ย4 ปีตั้งแต่ออกรถมาเนี่ยดูดิ
โอ้โห
ถามว่ามันลอกไหมมันก็ลอกแหละอย่าไปแกะ มันเป็นกระทะชุบเฉยๆ เข้าวิดีโอบันทึกป่ะน่ะ
บันทึกอะ
เหรอ อ๋อนึกว่าบันทึก ออกก็พังหมดแล้ว
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนใช่ไหม ทำใหม่
ถูกวันนี้เนี่ยก็เลิกทำยูทูบแล้ว
<laughs> เลยครับ YouTube
กลับบ้านแล้ว
<laughs>
ไปดูรถลุงม้วนลุงม้วนหลายคนแล้วน่ะ มองหน้า ไม่มีอะไรเลย ใส่นานแล้ว
นี่ใส่นานยังนะครับไอ้ตุ๊กตาสามตัวเนี่ยครับ
นานแล้ว ยังไม่หักแต่ว่ามีรอยนะนี่ดู เนี่ยรอยนิดเดียวนะแต่ยังไม่หัก
อ๋อ
เป็น 3-4 เดือนแล้ว
อ๋อ
ร้านพี่นุอันนี้ร้านพี่นุ
สามพิโนอะไรซิ่งใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ตัวใหญ่มากใส่ตัวพอดีพอดี
อ๋อ
ถ้าใหญ่แล้วมันก็จะบังไง
ใช่ใช่
บัง
จะมองการขับรถมองเห็นยากเลยใช่ไหม
ฝา กระจกก็งานไทย ไม่มีอะไรของญี่ปุ่นมีแต่กระทะกับอะไร อันนี้ของแท้
นี่เลย
อันนี้หักที่หัก
กี่ปีแล้วนะ
ไอตัวเนี้ยประมาณ 7-8 ปีแล้วซื้อมาใส่เนี่ย
นี่อันเนี้ย
อันนี้เพิ่งใส่ได้2 ปี
อ๋อเพิ่งใส่ได้2 ปีกระทะนะ
ถ้ามัน
เป็นในโลมิเนียมหรือไงนะ
เป็นกระทะอลลอยเป็นคล้ายๆแม็กรถยนต์อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ดีแต่ว่า ต้องเปลี่ยนน็อตนะถ้าใครที่ใส่เนี่ยดู อันนี้น็อตยาวที่สุดแล้วแต่ดูดิเต็มเลยถ้าน็อตเดิมไม่ถึงต้องย้าย
อ๋อ
เดี๋ยวขยับรถให้ดู ควันดำแล้วควันดำ
มันดำเลยใช่ไหมครับ
เขาให้ลงหน้าป่ะ รถชนนั่นน่ะ
<laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม